Seeing eyes of mine, you see.
วันนี้จะพาเข้าป่าไปหาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ พอดีเพื่อนจะมาสอนดูเห็ดว่าเห็ดอันไหนกินได้กินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ Vi skal sopptur i dag. อร่อยด้วย
Jeg kommer nydelig soppen.
Det er steinsopp.
Ja.
ภาษานอร์เวย์คือเห็ดหิน Stein แปลว่าหินนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดกินได้เนี่ย เพื่อนบอกว่าให้เอาตรงนี้ออกเนาะ ต่างชาติเขาจะไม่กิน แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็คงกินกันหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อีกเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ ข้างล่างมันจะสีเหลืองๆ Det her kantarell. เห็ดคอนตาเลนนะคะ ที่นอร์เวย์อันนี้อร่อยมาก แล้วก็กิโลหนึ่งนี่600-700 บาทเลยคิดเป็นตังค์ไทย อร่อยมากค่ะ เนี่ย เห็ดคอนตาเลนจะเป็นสีเหลืองๆ แต่แปลกนะ Det har striper, men det kan spise samtidig with leke kantarell. Ja, sånn. เห็ดสวยๆ จากขั้วโลกเหนือค่ะ นะคะ เข้าป่าวันนี้ Det her vi har sopptur i dag, så masse sopp man kan spise. Det er første gang jeg har en god venn som har lært meg å plukke sopp i skogen. Så veldig mye denne kantarell, og så det er steinsopp, det har vi. Og hva det andre er, Kara?
Skrubben.
Skrubben, ja. Sånn, veldig mye. Nå jeg gleder meg masse neste sopptur for meg sjøl. ก็ต้องมานะคะ เอาขาออก แต่เพื่อนเขาบอกว่าไม่ให้ล้างนะคะเห็ด เพราะว่ารสชาติมันจะเปลี่ยน เขาบอกให้เอาแค่ขาตรงนั้นออก เวลาเราต้มแล้วมันจะแข็งๆ เขาบอก แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะกินกันหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ครั้งแรกไปเก็บเห็ด โอ้ย ดีใจมากเลย เพื่อนสอนแล้วคนนี้เขาจะเรียนรู้เรื่องเห็ดมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าพ่อเขาเป็นคนสอนว่าเห็ดอันไหนกินไม่ได้ ได้ไม่ได้ ถ้าอันไหนไม่แน่ใจเราจะไม่เอามานะคะ เอาเฉพาะแน่ 100% ว่าเห็ดกินได้ค่ะ เรามั่นใจ 100% ว่ากินลงไปแล้วเราไม่เป็นอันตรายนะคะ เนี่ยเยอะมากเลย ไปแป๊บเดียวเองค่ะ ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงที่ที่เขาเป็นเจ้าของที่ของคาร่าเองนั่นแหละค่ะ แต่ที่เจ้าของที่เขาเราไปเก็บตรงนั้นไปแป๊บเดียวไม่ต้องเดินขึ้นภูขึ้นเขาเหมือนบ้านเรากลัวงูกลัวอะไรอันนี้งูงีก็ไม่มีวันนี้อากาศดีมากเลย ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอามาแบ่งกัน เนี่ยตอนนี้ถึงบ้านแล้วกำลังทำอยู่ว่าจะทำอะไรกินดีเอ่ย แกงต้ม ทอดผัด ทอดเห็ดได้ด้วยเหรอลาบเห็ด นึ่งเห็ดก็น่าจะอร่อยนะ นึ่งนะคะ ดีมากเลย เดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงจะไปเก็บหลังบ้านแม่ย่าแล้วเพราะว่าตรงนั้นเป็นมีที่เยอะขึ้นภูเขา เราจะไปเก็บกัน ไปหากันเอง ต่อไปก็จะรู้แล้วว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้ทีนี้เรามั่นใจแล้ว ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว หาเห็ดครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่นอร์เวย์ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม YouTube